สวัสดีค่ะ
น้องหมิวค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ
สร้างฝันสร้างคิดภาษาพาตะลุยค่ะ
วันนี้เราจะพามาตะลุยกันในงาน
เปิดเมืองไตค่ะ
ค่ะ เปิดเมืองไต เปิดเมืองไต
ใช่ค่ะเปิดเมืองไตแปลว่าอะไรคะพี่เอ็ม
เปิดเมืองไตก็คือเปิดประตูสู่เมืองแม่ฮ่องสอน เมืองที่จะพาทุกคนนะคะ ไปสัมผัสกับวิถีวัฒนธรรมนะคะ อากาศค่ะ ตามคำขวัญที่ว่า หมอกสามฤดู กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือน้ำทิน
บัวตองค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ในงาน
มีอะไรบ้างคะ
ในงานมีอะไรบ้างอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วลุยเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะพี่เอ็มคะงานมีช่วงไหนบ้างคะ
โหงานนะคะน้องหมิวมีในช่วงเดือนธันวาคมค่ะช่วงใกล้ๆกับวันพ่อค่ะของทุกปีเลยนะคะน้องหมิวว่างก็มานะคะปีนี้ไม่ทันปีหน้าก็มีนะมาทุกปีนะคะปีนี้เป็นปีที่15แล้วค่ะ
15แล้วเหรอคะ
ในงานนะคะจะประกอบไปด้วยชมชิมแล้วก็ช็อปค่ะชมศิลปวัฒนธรรมนะคะไทยใหญ่และชาติพันธุ์ค่ะชิมอาหารไทยใหญ่ค่ะช้อปปิ้งสินค้าชุมชนค่ะถ้าเราพร้อมกันแล้วนี่ค่ะพี่เขาไกลกันเต็มเลยเราพร้อมแล้วเราลุยกันเถอะค่ะ
ไปค่ะ
อาหารจะหมดค่ะไปกันเถอะค่ะ
ไปค่ะ
จุดแรกที่น้องหมิวต้องมาถึงก็คือจุดที่รับคูปองค่ะ1คนจะได้กี่ใบล่ะคะ
1คน5ใบครับผม
1คน5ใบนะคะ
สามารถชิมอาหารได้5ชนิดครับอาหารทั้งหมดจะมี52ชนิดให้เลือกนะครับ
โอ้อาหาร52ชนิดค่ะเรามากัน2คนได้กิน10อย่างไม่ใช่เรามากัน5คนนะคะวันนี้นะคะก็
จะให้ไป
5โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วถ้าชิมแล้วติดใจทำยังไงคะ
สามารถซื้อร้านด้านหลังได้เลยครับร้านเจ้าดังในแม่ฮ่องสอนทุกเจ้าครับผม
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะน้องหมิวคะถ้ามาเที่ยวงานแบบนี้โอ้โหคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่าลืมใส่แมสนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะจุดตรงนี้ก็คือจุดชมเอ้ยชิมเอ้ยช็อปเอ้ยไม่ใช่ชิมอาหารแล้วค่ะ
ชิมใช่ไหมคะ
ตรงนู้นค่ะน้องหมิว
ฝั่งนู้น
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อยู่ไหนนะคะ
ปองอยู่นี่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ไปค่ะ
น้องหมิวอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น
เปียจ่อใช่ไหมคะสถานีแรกนะคะตรงนี้นะคะก็คือสถานีของทอดค่ะไม่ว่าจะเป็นข่างปองนะคะข่างปองเต็กเบิ้งข่างปองเต็กเบิ้งก็คือการทำข่างปองอะค่ะให้มันแบนๆข่างปองก็คล้ายๆกับเทมปุระเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะปรุงเครื่องอะค่ะแล้วก็อันนี้คือเปยาจ่อนะคะก็คือผักบุ้งชุบแป้งทอดเดี๋ยวเราจะไปชิมกันแต่ว่าเราต้องไปช็อปของกินก่อนนะคะตอนนี้มีจุดให้ชิมทั้งหมด52เมนูด้วยกันตอนนี้เพิ่งได้มา1เมนูเดี๋ยวอีก51เมนูที่เหลือเป็นอะไรไปชมค่ะ
ไปเลยค่ะ
น้องหมิวคะสำหรับ station นี้ค่ะว่าด้วยเรื่องของอาหารกับข้าวนะคะเริ่มต้นที่เห็ดส้มค่ะแล้วก็หมากโม่งปลาส้มอันนี้รสชาติเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะรสชาติเปรี้ยว
อ๋อคลุกกับข้าวเนาะถัดมาค่ะเมนูไข่อุ๊บค่ะไข่อุ๊บค่ะแล้วก็ถัดมาค่ะหนังตุ๋งหนังตุ๋งหนังตุ๋งคืออะไรเหรอคะ
ไข่อุ๊บค่ะ อันนี้ทำมาจากอะไรคะ
มันเป็นทำมาจากหนังหมูอะค่ะ เอาไปต้มแล้วก็เอาพักไว้ให้เย็นแล้วมันก็จะแข็งอะค่ะ แล้วก็มาตัด
อ๋อ โอเค
คล้ายๆแกงกระด้างของคนเชียงใหม่
อ๋อ
อ๋อค่ะ
มันคือแกงกระด้างแต่เป็นเวอร์ชั่นไทยใหญ่เรียกว่าหนังตุ๋งโอเคแล้วก็ถัดมาค่ะหมากโม่งสนาบสนาบแปลว่า
หนังตุ๋ง ค่ะ
ยำอ่ะฮะถ้ายำภาษาไทยใหญ่อีกคำหนึ่งคือคำว่าโก้ใช่ไหมคะ จะโก้หรือจะสนาบก็แปลว่ายำแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นสนาบจะใช้กับของเปรี้ยวเนาะ
ใช่
โอเคค่ะและสุดท้ายค่ะ อ่านว่าอะไรคะ
แปกีลาจะก่อค่ะ
แปกีลาจะ
เปกี ละก่อเปกีละก่ออ่ะฮะ
เป็นถั่วเป็นก่อค่ะ แล้วก็ไปคลุกแล้วก็ใส่กะทิอะค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาชิมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะพาชมให้ทั่วงานก่อนว่ามี52เมนูประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็น station เกี่ยวกับของกินที่เป็นกับข้าวอีกแล้วค่ะเริ่มต้นที่ป๋าเกมอุ๊บป๋าเกมก็คือปลาเค็มค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อุ๊บคืออะไรคะ
คล้ายๆแกงแต่ทำให้น้ำมันแห้งลง
อ๋อแต่ว่าทำด้วยน้ำมันเนาะถ้าเป็นคนเมืองเชียงใหม่ก็จะเป็นอ่อมอะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะนี่ปลาเค็มอุ๊บค่ะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้คล้ายๆอาหารญี่ปุ่นค่ะข้าวส้มหมากลางตำอันนี้คือข้าวส้มค่ะน้องหมิวส่วนอันนี้คือหมากลางตำ
ค่ะ
หมากลางก็คือขนุนค่ะ
อ๋อค่ะข้าวส้มนี่ใช้อะไรทำอะคะ
ข้าวผสมกับ
ข้าวผสมกับมะเขือเทศอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คนแม่ฮ่องสอนเรียกมะเขือเทศว่า มะเขือส้ม
อ๋อค่ะ
มะเขือส้มค่ะถัดมาค่ะอันนี้ค่ะน้ำพริกอุ๊บค่ะ น้ำพริกอุ๊บคล้ายๆกับน้ำพริกอ่องเชียงใหม่เนาะแต่ว่ามันจะแห้งใช่ไหมคะถัดมาค่ะอันนี้เนื้อส้มอุ่นค่ะ
เนื้อส้ม
เนื้อส้มอุ่นคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เนาะแต่เมื่อกี้ใช้มะเขือเทศใช่ไหมคะแต่นี่คลุกกับเลือดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
สุกแล้วใช่ไหมคะสุกแล้วนะคะถัดมาค่ะน้องหมิว รู้จักไหมคะ
อันนี้ อันนี้หน่อไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหน่ออุ๊บค่ะหน่ออุ๊บคล้ายๆกับน้ำพริกอุ๊บเนาะ
หน่ออุ๊บ ค่ะ
อุ๊บก็คือกรรมวิธีการทำให้สุกด้วยการใช้น้ำมันแล้วก็ทำให้งวดให้แห้งอะค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะตรงนี้ค่ะหน่อโก้
นี้นาโก้
เมื่อกี้เรามีคำว่าสนาบที่แปลว่ายำเหมือนกันโก้ก็แปลว่ายำใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะทำกับพวกแบบ
ค่ะ
อะไรบ้างคะ
นี่มันจะมีอะไรนะ White sesame seed เนี่ยอะไรเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่อโก้ก็จะเป็นพวก ใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าไม่ใช่คำว่าผลิตภัณฑ์สิใช้วัตถุดิบอะค่ะที่ไม่มีรสเปรี้ยวแต่ถ้ามีรสเปรี้ยวเราจะเรียกว่าสนาบตะกี้นี้โอเค
ค่ะ นาบ ค่ะ
เดี๋ยวถ้าอยากชิมมาไหนเดี๋ยวเราค่อยมาชิมเนาะ
ได้ค่ะ
สำหรับ station สุดท้ายนะคะก็จะเป็นเมนูของกินกับข้าวอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็นี่ค่ะเมนูเนื้อซ่าไตเนื้อซ่าก็คือ
เนื้อหมูลาบ
ละ ลาบหมูลาบหมูไตค่ะ
ลาบหมู
ไตก็คือไทยใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมาค่ะ ข้าวซอยจ่อค่ะ
ข้าวซอยเจาะ
ข้าวซอยจ่อก็คือข้าวซอยยำอะค่ะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คล้ายๆข้าวซอยผัดอะค่ะ
อ๋อข้าวซอยผัดไม่ใช่ข้าวซอยยำนะข้าวซอยผัดค่ะ
อ๋อ เอามาผัด
โอ้ มาบ่อยไหมครับ มาครั้งแรกปีหน้ามาไหม ไม่ทราบ ต้องมาสิ โอเคค่ะ เมนูถัดไปค่ะ นี่ค่ะหมากลางตำค่ะหมากลางตำและอันนี้ค่ะใกล้จะหมดแล้วนั่นคือ
หมักลาง
เนื้อนาบ
เนื้อนาบคืออะไรคะ
เนื้อนาบเนื้อนาบเมื่อกี้แอบถามพี่เขามาละเขาบอกว่าคล้ายๆกับฮังเลค่ะคล้ายๆกับฮังเลแต่ว่าเนื้อก็คือหมูใช่ไหมคะเนื้อก็คือหมูไม่ใช่เนื้อค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอุ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเราต้องชิมอันนี้แน่นอนค่ะ
มาแล้ว หอมมากเลยค่ะ
ค่ะและสุดท้ายค่ะไก่อุ๊บค่ะเมนูเด็ดที่พี่เอ็มชอบมากค่ะไก่อุ๊บค่ะครบแล้วค่ะรายการอาหารวันนี้
ค่ะ
หน้าที่ต่อไปก็คือ แจกคูปองเขาเพื่อที่เราจะไปนั่งชิมกันนะคะ
ได้ค่ะ
โห น้องหมิวคะได้อะไรกันมาเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
จะกินกันหมดไหมคะ
หมดค่ะ
หรือว่าไม่พอ <laughs> ถ้าไม่พอเดี๋ยวเรามีแหล่งที่จะพาไปช้อปปิ้งค่ะว่าชิมแล้วติดใจซื้อกลับบ้านไปฝากคนที่เรารักที่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วชิมกันเลยค่ะ น้องหมิวคะเอาวันนี้ไหมคะขนม
อันนี้เหรอคะ
ข้าวมูลโถค่ะน่ากินเนาะเดี๋ยวพี่เอ็มจะซื้อดีกว่า
ข้าวมูลโถใช่ค่ะ
เอาวันนี้หนึ่งอะไรนะหนึ่งห่อค่ะหนึ่งถุงค่ะ20 บาทค่ะ น้องหมิวคะพี่เอ็มหิวน้ำจังเลยค่ะ
น้ำนะคะฝั่งนู้นไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันเนาะโอ้โหของกินเพียบเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
5 แก้วเท่าไหร่ล่ะคะ25 125หมิว
125
หวานน้อยสองหวานน้อยสองค่ะค่ะน้องหมิวคะก็เดินทางมาถึงโซนเกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือลานชนเผ่าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการแสดงนะคะของชนเผ่าค่ะไม่ว่าจะเป็น ชาติพันธุ์ไทยใหญ่ปากยอนะคะแล้วก็ชาติพันธุ์อื่นๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มี ใช่ค่ะ
สามารถเดินชมสินค้าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องเงินค่ะที่สำคัญนะคะอยากรู้ว่ามีสินค้าอะไรบ้างไปชมเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ตะหลิวแต่มันเป็นไม้กันเกาลูกเป็นไม้มง
อ๋อเป็นไม้
ค่ะไม้กันเกา
น้องหมิวคะน้องหมิวรู้จักอันนี้ไหมคะ
ไม่รู้จักเลยค่ะมันคืออะไรคะ
ยอดอ่อนของคาหารใช่ไหมคะมันจะอยู่ในต้นมันใช่ไหมคะ ต้นมันจะเป็นลักษณะเป็นหนามๆเนาะเป็นพุ่มใช่ไหมคะเป็นเหมือนต้นปาล์มอะค่ะ
ค่ะ
พี่เอ็มก็ไม่เคยทานนะ
ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไรเหรอคะไปทำเมนูอะไรคะ
ข้าวคั่วแล้วก็แกงแคอะไรพวกเนี้ยค่ะเอาไปยำพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อรสชาติเหมือนกับอะไรคะ
อันนี้จะรสชาติอันนี้จะจืดค่ะจะหวานนี่จะขมค่ะ
อ๋อถ้าหวานนี่จะขมอันนี้ก็คือตัวที่อยู่ในห่อนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะตัวนี้เนาะโอเค ชิมไหมคะซื้อไปชิมไหมคะ
ไม่เคยทำอะค่ะ กลัวไปทำแล้วมันจะไม่
ขอบคุณค่ะ
อร่อยนะ
อร่อยเนาะวันหลังต้องทำมาไว้ให้ชิมด้วย เฮ็ดอะไรได้เหลวเนี่ยอ๋อ อ๋ออันนี้เรียกว่าลายอะไรหรอ ลายสามลายสอง อ๋ออันนี้ลายนี่ลายไม่เหมือนกันเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะน้องหมิวคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะกับเปิดเมืองไตครั้งที่ 15 ใช่ไหมคะวันนี้เรามายืนอยู่กับสาวสวยนะคะแล้วก็พบกันใหม่กับครั้งที่ 16 นะคะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามชมในรายการ
สร้างฝันสร้างคิดภาษาพาตะลุยค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับพวกเรานะคะทาง Facebook ค่ะ
mhsICT Fanpage ค่ะ
และ YouTube นะคะ MHSICT ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ